ทำอะไร
บีบ บ้าคุยออกไปไหนคะ
ได้ได้แล้วหนูจะไปไหนเนี่ย
จะบอกด้วยบีบบีบบีบ
ปีนเลื่อนเลื่อนเลื่อน
บีบพอปีพอพีพอปีตัวอีกอีหมดเลย
โอ้ตัวอีอีหมดเลย
เพราะว่าพี่ไปข้างนอกมา
แล้วต้องทำยังไงลูกตัวอีต้องทำไงครับ
จะอาบน้ำผมเลอะหมดเลย
โอ้ต้องสระผมเนาะ
หนูจะตัดผม
เอ้าพี่ธีก็ไปซื้อของมาเหรอ แล้วออกไปข้างนอกอ่ะตัวสกปรกเปล่า
ไม่สกปรก
อ้าวไม่ได้ไปที่เดียวกันเหรอ ไปที่เดียวกันมาหรือเปล่า
อะไร
นิ่มๆไง
อะไรนะ ให้พ่อกินได้ไหมล่ะ
ไม่ได้มาหาวิธีมากินหมดเลย ถ้าพี่ทีจีพีพีแล้วเราไปจะกดพี่ทีเลย บีบ
อะไรอะลูก
บีบ
ทำอะไร
บีบ ป้าป้าคุยออกไปไหนคะ
ได้ได้แล้วหนูจะไปไหนเนี่ย
จะบอกด้วยบีบบีบบีบ
ปีนเลื่อนเลื่อนเลื่อน
บีบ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 หายนะ
ชิ้นในไหนครับไหนพูดดิ ชิ้นในไหนครับ ชิ้นในไหนครับ ชิ้นในไหนครับ
ไปไปนะไป เจ้าแม่โลโลมาเลย เจ้าแม่ตกตก ตก น้องไม่ติดดี
แล้วพี่ไปไหนมา
พอพี่ไปก็น้องมา
ไปทำอะไรลูก
พอพี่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 ตัวอีกอีหมดเลย
โอ้ตัวอีอีหมดเลย
เพราะว่าพี่ไปข้างนอกมา
แล้วต้องทำยังไงลูกตัวอีต้องทำไงครับ
จะอาบน้ำ
อาบน้ำเลยเหรอ
อาบน้ำไปเลยจะได้ตัวหอมหอม แล้วก็สระผมถ้าไม่สระผมเยอะสระผมเลอะเลอะหมดเลย
โอ้ต้องสระผมเนาะ
หนูจะสระผม
แล้วหนูไปตลาดไปซื้ออะไรมาครับ
ไปซื้อหนูมา
ฮะไปซื้ออะไรมานะ ซื้ออะไรมานะลูกหนูไปซื้ออะไรมานะลูก
พี่ว่ามีของเยอะมาด้วย
เอ้าพี่ธีก็ไปซื้อของมาเหรอ แล้วออกไปข้างนอกอ่ะตัวสกปรกเปล่า
ไม่สกปรก
อ้าวไม่ได้ไปที่เดียวกันเหรอ ไปที่เดียวกันมาหรือเปล่า
ถ้าพี่ไปที่เดียวกับพี่ธีปะคะ
ไม่เดี๋ยวไม่เจ็บตัวนี้
เอ้า
โดนอะไรมาคะ
ตัวนี้มาเจอยุงกะ
อ๋อเหรออ่ะเดี๋ยวอ๋อเป็นตุ่มนิดนึงนะฟู่เดี๋ยววันมีทายาให้ตอนอาบน้ำนะครับ
เพราะสกปรกหรือเปล่านะ
ไม่เยอะมากมันไม่เยอะมาก
ไม่ใช่ยุงกัดเฉยๆเนาะ ไม่เกาลูกเดี๋ยวเป็นแผล
ไม่ก็เยอะตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวมันมียูให้ดู
อ้าวพี่ธีมาเทตรงนี้ทำไมครับ
ไม่ลงนะลูกไม่ลงนะลูก
โอเค
อย่าอย่า
เขาไม่ดูแล้วเขาไม่ดู เขาไม่ดูด้วยได้ไหม
ลองกินไหมอ่ะ
ยาเหรอ
อืม
ลองกินไหม
กินยาหน่อยกินลองกินหน่อย
พี่ธีลองไหมลูก
ไม่ลอง
อู้นี่ไงตรงเนี้ยหนูต้องชอบแน่ๆเลย เขาเรียกว่าอะไรนะ โบเกียเปล่า
เอ๊ะ
พี่ธีนี่ไง
กินโบเกียไหม พี่ธีลองชิมดู
นิ่มๆไงลูก นิ่มๆพี่ธีจำได้ไหม
พี่ธีลองชิม
พี่ธีครับ
พี่ธีเนี่ยอันเนี้ยหนูเคยกิน
อะไร
นิ่มๆไง
อร่อยไหม
ชอบไหมครับ
ค่ะ
ทำหน้าเหมือนไม่ชอบ คิดนานจังเลยอ่ะเราอ่ะพ่องงเลย
อันนี้อะไร
ไหน
อันนี้มันเป็นตุ่มตุ่ม้
โอ ตุ่มนิดนึงลูกไหนดูดิ
ตุ่มตุ่ม
โอ้เป็นตุ่มจริงด้วย
ตุ่มตุ่ม
เดี๋ยวพ่อทายาให้เอาป่ะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำก่อนโอเคไหม
โอ้โห
โอเค
คราวนี้รู้รสแล้ว เขาเคยกินทีหนึ่งแล้วคราวที่แล้ว
ไหนวิธีกินอีกแล้วเหรอ
พับพี่ลองกินไหมลูก
ไม่ลองกิน
พี่ลองกินดูอร่อยพี่ลองกินหน่อย
นิ่มๆมันเป็นแบบวุ้นนิ่มๆเอาไหม
นิ่มๆนิ่มๆลูก
ไม่อยากให้น้องพี่ลองกินจังเลยอ่ะ
น้องพีมาลองกินหน่อยกินแล้วเดี๋ยวตุ่มๆหายนะ
พ่ออิ่มยัง น่าจะอิ่มละ
อะไร
No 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 ไม่ต้องไปทิ้งเขาล้างแล้ว
เหนียวนิ่มๆล้างแล้วลูก
มันเกยของเราอ่ะ
อ่ะพิธีของเกลื่อนเลยเนี่ยเก็บของก่อนเลย ตอนนี้ให้พิธีเก็บของก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยให้กินนะ
อืมได้
อะไร
อู้
ใครมาเตะของพี่พีเด็กของพี่พีหกหมดเลย
ดึงอะไรอ่ะ
เยอะเยอะ
พ่อชอบพีพีจริงๆตอนที่พีพีพูดว่าพีพีไปข้างนอกอ่ะ
ตรงนี้
ไหนอะไรอีกกับลูกเป็นอะไรอีกเนี่ย
จะเอาอีกไหมคะ
เยสิ
อู้เล็บฉีกนี่มาจากที่โดนพิธีตีป่ะเมื่อเช้า ใช่ไหม
ไม่ใช่
เมื่อวันไหนนะวันนี้ป่ะ
วันนี้พี่พีโยไป
พี่นุชวันนี้พระพีโดนพิธีตีมือป่ะ
ติดตรงไหนอ่ะ
พี่ป้านุชถ่ายคลิปมา
มันไม่ได้ตี ขนาดนะ
ไม่ได้ตีเหรอ
แค่
ตีแต่ว่าไม่ได้ตีแรง
ตี
เขาเล่นกันไง
ตบมือใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม แปะมืออย่างนี้ใช่ไหมน้องแปะมือใช่ไหมโอ้
หมดแล้ว เปิดมืออย่างนี้
แล้ว น้องพี่บอกพี่พีไปว่าอะไรนะ
มามี
คะ
เอสี่
หืม
อะไรนะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปนั้นดีกว่าไหม
ตอนนี้ไม่ให้เลย
พี่ทีเดินมาหาเราถามว่ามามีมามีจะป้อนอะไรให้จะป้อนนิ่มๆเหรอ
ไหน
ไหนพูดสิไหนพูดใหม่สิ ถามมามีว่าอะไรนะ
อะ อยากกินเหรอลูก ให้พ่อกินได้ไหมล่ะ
ไม่ได้มาหาวิธีมากินหมดเลย
เก็บของด้วยลูก
มันเย็นๆหวานๆนิ่มๆเนาะ น้องพี พูดเสียงดังครับ
เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นดีกว่าตลก คลิปนั้นน้องพีพูดว่าไงกับพี่ทีนะถ้าตีน้องพีนะ พระพี่จะอะไรนะ พระพี่จะโกรธป่ะ
น้องพี น้องพี น้องพี20ไปแล้ว
หืม
น้องพี20ไปแล้ว
เล็บฉีก
เดี๋ยวมามิจัดการให้ลูกไม่เป็นไร don't worry ลูก
Don't worry โอเค
นี่คือไปอาบน้ำ
<laughs> รอก่อนเซ่
ไปงานนี้คือไปอาบน้ำ
พี่เที่ยวอีกไหม
ตี แล้วพี่ขยับไปเจนึแล้วเดี๋ยวพี่จัดเลยนะ ถ้าพี่ที D B P แล้วจะไปจะกดพี่ทีเลย